สวัสดีครับ แดงโปดชีวิตดินครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการที่ไม่ให้น้ำรั่วนะครับ ที่ปั๊มตรงบริเวณท่อน้ำออกนะครับ
สำหรับปั๊มน้ำที่เป็น ฝั่งขาออกเป็นท่อหน้า 3 แบบนี้ลำพังถ้าเราใช้เข็มขัดรัดสายรัดไว้ มันก็จะไม่สามารถทนแรงดันน้ำได้ น้ำมันก็จะรั่วแบบนี้นะครับ วิธีการรัดเข็มขัดเราก็จะรัดเข็มขัดให้อยู่ในช่วงปลาย ส่วนช่วงต้นนี้เราก็จะใช้ยางรัดเราธรรมดานี่แหละครับ รัดไว้ เพราะว่าเข็มขัดเนี่ยมันจะช่วยในการที่ไม่ทำให้สายผ้าใบของเราหลุดนะครับ วิธีการรัดก็ไม่ต้องรัดแน่นจนเกินไปสำหรับเข็มขัดรัดสาย เพราะถ้าเรารัดแน่นจนเกินไปมันจะทำให้หางไหล่ของเราเนี่ยมันแตกมันหักได้ มันบุบครับ ไอตัวเข็มขัดนี่มันก็เปรียบเสมือนมันผ่อนแรงดันน้ำไว้ แล้วตัวยางรัดนี่เราก็จะมารัดน้ำที่มันเล็ดลอดออกมา มาให้มันรั่วซึมอีกทีหนึ่งเพราะช่วงที่ติดกับปั๊มนี่แรงดันมันเยอะก็อาจจะต้องใช้เข็มขัดมาช่วยนะครับ ส่วนช่วงกลางๆ หรือช่วงปลายๆสายเนี่ยครับ เราก็ จะ ใช้เฉพาะยางรัดอย่างเดียวก็เอาอยู่แล้วครับ ส่วนตรงไหนเป็นข้อทด จาก ใหญ่มาเล็กเล็กไปใหญ่นี่เราก็อาจจะเป็นจะต้องใช้เข็มขัด ใช้วิธีเดียวกันครับ รัดตรงปลาย ส่วนตรง ต้นๆเราก็ใช้ยางรัดรัดอีกทีหนึ่งไม่ให้น้ำรั่วซึม นี่นะครับ ไม่มีรั่วซึมเลยครับ อันนี้ก็เป็นปั๊มเบนซินนะครับ 6.5 แรง ก็เป็นปั๊มหน้า 3สำหรับช่วงที่เป็นช่วงทดนะครับ จาก 3 นิ้วมา 2 นิ้วก็เหมือนเดิมครับ ใช้เข็มขัดรัดแล้วก็ใช้ยางรัดรัดอีกทีหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเล็กหรือเครื่องใหญ่นะครับ เครื่องแบบคูโบต้าแบบนี้ผมก็ใช้หลักการเดียวกัน คือใช้เข็มขัดรัดแล้วก็ใช้ยางรัดเข้ามารัดช่วย แค่นี้ก็ไม่มีปัญหาน้ำรั่วซึมแล้วครับสำหรับ ท่อฝั่งออกของปั๊ม แต่ถ้าเป็นปั๊มท่อฝั่งออกหน้า2นี่ผมใช้ยางรัดรัดอย่างเดียวนี่ก็เอาอยู่นะครับในระดับสายผ้าใบ ยาวประมาณสัก จากตัวปั๊มนะครับสัก 300 เมตรเนี่ยก็ใช้ยางรัดอย่างเดียวนะครับสำหรับ สายหน้า 2 แต่ถ้าเป็นช่วงข้อต่อข้อทดนะครับ ทดจาก 2 ไป 3 หรือ 3 ไป 2 ก็คงต้องใช้เข็มขัดรัดสายนะครับมาช่วยด้วย มันก็จะทำให้ มันแน่นขึ้น แล้วก็ใช้ยางรัดรัดอีกทีนึงแค่นี้ก็ไม่มีปัญหาแล้วครับสำหรับน้ำรั่วซึม แต่ถ้าทำตามผมแล้วน้ำยังรั่วซึมอยู่ก็ปัญหาน่าจะเป็นที่ตัวคนทำแล้วครับ ไม่เกี่ยวกับผมละ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ